ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝากให้เขาดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดอันหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลาตีสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ฟอร์มของพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หกนัดหลังสุดเป็นการชนะสี่เสมอสองเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดผลงานของพวกเขาก็ยังถือว่าทำได้ดีครับ หกนัดหลังสุดชนะรวดมาถึงหกเกม มองดูแล้วคู่นี้สูสีมาก แต่เทไปทางแมนซิตี้มากกว่าเฮียช้างหล่อมากฟันธง แมนซิตี้มีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์ไว้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ